รับจำนำก็พยายามจะรับไว้ให้เยอะๆเพื่อว่าจะลดความเครียดให้กับชาวบ้าน
อะไรคะขอผลอันนี้ด้วย
ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่รู้ ลูกค้ารวยในการนี้ มีหน้ามีท่า840 27,840ได้ไหมไม่มั่งมานี่
เดี๋ยวค่อยมาไม่ต่อนะ
จ้าจ้า อ๋อ
แต่ว่าพูดถึงเห็นภาพเลยพอเรา
ตู้เชื่อมนี่ธรรมดาแต่วันนี้ มันใหญ่ๆๆๆได้วันนี้
อ๋อ
น่าจะคาด
ครับเอาด้วย
พอจอนี้จองโควิดได้เขามา เนี่ยนี่หลายได้ คือมันจะต่อคอมพิวเตอร์มันจะมีใต้
เหมือนปักเลยใช่ไหม
ครับใช้ตอนนี้คือเครื่องปัก
อืม
คือไปทำมา การปักเสื้อการปักลายปักนู่นปักนี่มันก็หายากขึ้นแบบนั้นเอง
อืม
เครื่องตัดรองเท้าวันนี้มัน ก็ได้ราคาเยอะนะพอไม่
อืม
ฮะ อ๋อ
หากินไปนี่
นั่นไงเครื่องมือหากิน นี่รถจักรยานนี่ก็มาบ่อยกันเนี่ย
ทีบใช่ไหม
9996ครับตอนนี้เราก็มีเงินเตรียมความพร้อมไว้ประมาณคนไว้ประมาณ50 ล้าน ไม่น้อยกว่า50 ล้านที่ใช้บริการกับลูกค้าถ้าประชาชนเขาก็นำสิ่งของมาก็ยินดีต้อนรับเต็มที่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอะไรที่ทางโรงรับจำนำสามารถจะรับจำนำได้ก็จะช่วยเหลือประชาชน ให้ได้ทั่วถึงทุกคนเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยของโรงรับจำนำตอนนี้ที่ไม่ถึง 5,000 นะครับเราคิดดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยแค่ 0.125 นะครับที่เกินจาก 5,000 เราคิดร้อยละบาทไม่ว่าคุณจะจำนำ 10,000 20,000 30,000 50,000ถึงหลักแสน นะครับเราก็คิดในอัตราร้อยละ1 บาท ร้อยละ1 บาทนี่เราตอนนี้ขยายเวลาให้4 เดือน30 วัน นะครับช่วงโควิดเราก็ให้7 เดือนแต่ว่า7 เดือนนี้จะไปหมดประมาณเดือนกรกฎานะครับผมเพราะว่าช่วงกรกฎาคมเนี้ย เราก็จะกลับมาใช้อัตราเดิมก็คือ4 เดือน 30 วัน แต่อัตราดอกเบี้ยของเราร้อยละ1 บาทเหมือนเดิม ไม่มีการเพิ่มให้กับลูกค้าไม่ ลูกค้าสามารถมาผ่อน หรือจำนำมาผ่อนได้ อะไรเนี้ยขายให้บริการอย่างเต็มที่แนะนำให้กับลูกค้าทุกคนได้อย่างเต็มที่ นะครับ
ครับแล้วสำหรับบรรยากาศช่วงนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ลูกค้ามาใช้บริการวันหนึ่งก็ประมาณ100 กว่าคนนะครับ ประมาณทุกคนก็มาใช้อยู่ประมาณ100 กว่าคนก็ถือว่าคึกคักนะครับ ก็มาหลายรูปแบบมีทั้งทอง มีทั้งเครื่องเบ็ดเตล็ดก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องเตารีดไฟฟ้า เครื่องจักรไฟฟ้าอะไรเนี้ยครับ ก็ ถือว่าลูกค้ามาเพิ่มช่วงเปิดเทอมนี้เยอะขึ้น
รู้สึกว่ามีเครื่องมือที่ประกอบอาชีพเนี่ยจำนวนหลายรายการเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ เครื่องมือประกอบอาชีพที่ลูกค้า จะเอามาเผื่อจำนำเพื่อจ่ายช่วงเปิดเทอมนี้ ก็ทางโรงรับจำนำก็พยายามจะรับไว้ให้เยอะๆ เพื่อว่าจะ ลดความ ให้ความเครียดให้กับชาวบ้าน นะครับ เพราะว่าบางคนก็ต้องยุคโควิด ไม่สามารถทำงานกิจการอะไรได้ ไม่ว่าเป็นจักรเย็บผ้า ช่วงนี้ไม่มีกิจการก็หยุด เราก็เอามารับมาช่วยหมุนเป็นเงินไปก่อน เพื่อจะได้มาให้ลูกได้ไปเสียค่าเทอม นะครับ